จึงแกล จะนี่ นักเอาเออเรายอดกายป้าเหมือนจำมือ เต้นเอ็ดวันนี้ก็ แยงโอ้หาวิธีนี่ปื้ออย่างนั้นจะเกิด
กำยังซึ่งไอ้พัดลมเรื่องได้สิ
มานี่ก็เลยย่ออันน่ะเรื่องรู้แย่น่ะซี่กับเรื่องโอ้แยงปลูเอ้ยอ่ะเม็ดเนี่ยเป็นเรียเรียเรีย
<laughs>
เรื่องรู้อยู่เลยถึงเงี้ยถึงเงี้ยตั้งน้ำปฏิเรือเคลื่อนเราแต่จับหน้ารถมันเป๊ะแก่นะนี่เออรำนะนี่นะ ปลาพิจนี่ ปลาพิจนาเอ็ดมานารถนั่นน่ะ นางเรื่องนี้ละนี่ ฮะโอ้ บ่มือกี่นาง บ่มือสั่งพูดตลอดพาเลยจ้ะเราจะนี่นะ นักเพื่อนรู้ยังเออเดี๋ยวปิดปลูเออยังหายากรู้จังเงี้ยดังที่เราทั่วฮานน่ะเราเออพูดไม่เครื่องเลยมาเราฮานอะไรแต่อย่าเมื่อก็ดี วิธีจะเมื่อก็นี่เออก่อนก่อนหลักก่อนแพงแต่มวยคนแดนำแด เลียแดเออเมืองก่อนพญาเนาะเราเนี่ย เดี๋ยวกายป้าก็ดีเป็นผ้ายอยงเนาะยงเนาะละเอออย่ามือปเนืองละเดี๋ยวปเนืองวิธีแล้วกี่มืออยากขึ้นขึ้นแน่นะละเนี่ย มานานาเรา เราก็นอนพุทธาเนาะเราก็ดีปลาแต่ซอดละอมตามาเบื่ออ่ะตะเละก๊อกมานี่มืออาลุกก๊อกละนี่ โอ้คือก็นี่แหละห้อยกับมือเจือจันเยอะอย่างนี้เออ คือเนื่องอย่างนี้นี่น้ำยืดน้ำบุ้มน้ำปะโป้ลุยนี่ผมเมื่อจะเราอาคือเมื่อตึกกันเนาะปัดละตรุละเมื่อแตงเมื่อวนเว้นละนี่ เออละตีเปียดตุบตัวเละละไกแรงละนี่
เต้นคือก๊อกเต้
เออแตงก๊อกกระจีปัดเรียงมุมมือกายแยงป้าโทตงลงงอยลงงอยตึงตึงลงงอยงอยตึงทุนน่ะเต้นจบมวยปวดนี่ป่าเมื่อนางสะบังย่อคือนี่รอดเสมอพวมกองประชุมนอนเอ้ย เต้นแยงป้า เดี๋ยวเรียงตัวสกัดจัดเดี๋ยวคือแยงมาลักเราเครื่องนอเอื้อกอยู่นี่ บอกเออตึกมิลกายหลังนี้เอ้ยนาเราบูดิ้งตรงที่แล้วก็มาเต้นรุ่มอีกนะ ติดตามนอมุมห้อยหนอหมด
เกินมันก็ไม่จังนอเราเยอะๆเนี่ยเฮ้ยเออ
เออ
มายง
เราไม่เราเยอะอย่างนี้ห้อยห้าแผ่นอย่างนี้โอ้จะเบื่อเปียดอย่างเยอะนี่ผมเบื่ออาศัยเมื่อนะ
มันตุแผ่นกันที่รุ่ยเงี้ยเลย
นี่แหละรุ่ยจะเงี้ย
แผ่นก็คือนี่แหละ
แผ่นของคือนี่แหละ
จะแต่งชื่ออันนี้โอ้ย
จะเบื่อเปียดก็จะปาหัวลายตุ๊กติงิล
ลาย
แล้วก็นี่ ลายลงลายแล้วก็ดี
ลายเลยเลย
กายก็ยอแยงเอ้ยครับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราอาทิตย์กี่นะนะก็อ่านเป็นอาทิตย์แต่ก็ปลอดอาทิตย์ด้วยเป็นการ การเรื่องนายเต้นตะกางไงนุกเอ้ยอย่ามือของพ่อละมือกับรุ่นกับมือยัดตะพุ่งตะกางเตก็ดีก้อนดีขึ้นนะปีนายตีก็แย่เรียงบังปลามือกับพ่อละนี่ ยะชายปัวชายแตงแนวมือยากีกันนายก็ดีนอละทาสงสัยกูตลอดเนี่ยมากแล้วอันนี้
มันโควิดนี่
เออกูกูมากแล้ว
เงินมามันจะหัน
น้องจำนวนแน่นะขนาดกูรถอย่างห้าเนี่ยนะเราจะดีเลย ก็เราเอ๊ะเด็กก็เรื่องนะจะแต่งยามมือยามมือก็เพราะเด็กก็ป้าวิชาเมื่อจะปัวเกินน้องอวดอีกนะก็เราป้าวิชาเมื่อนะเดี๋ยวจะแต่ง อย่างมือจะครอนอเราไอ้มือก็เมื่อเมื่อเรากี่เปิดหน้าเปิดตาขอโทษขออภัย ว่าเตะลังตู้เตะลังเตะกันนี่นะเปรียงข้องจำเราข้อยิงขึ้นนี่เนาะเราแค่แค่ยกอะอย่าเตือนหักจะยักเหรอนี่นะ คือว่าเออแต่ก็สมมติว่าจำเป็น
อ่าได้เงินบ่มีเกมจังเลย
เพื่อนนะกลางจ้องโอ้
เกมไปจัดเกมไปเลยจูเครื่องจูไอ้ก็อยู่นี่เนาะ
ดีแน่ แตงก็แตงก็เราพอเรานักอีนายเมื่อแตงก็แตงกันสุดสมาธิจะมือนี่นะที่ปาลยัดดากันรูมซึเฮ็ดก็
เยอะแล้วแต่
ก็วันเมื่อเราหมดตู้รอตะกี้โอ้ยประมาณสิบปลายตู้ไป เพื่อนก็เริ่ม เปิดเผยว่าลักเอออีเราจะวอร์เออยังละคุยเราโตยนลุยเย่ มกยังเออ
<laughs> แต่ยังเลย
ปิดมกคุยอ่ะปิดกูไรตัวเองในแกมนำเออ กูเมื่อมูจ้ามันก็ลาดมันตีเตารีดรีดจะนี่
ลก
มูจ้าก็มงมกมกแล้วก็นะก็ตัว
มันจะรู้จื้อ
มันยนลุยเนี่ย
<laughs>
ก็ยนลุยเนี่ย
โอ้มันมีสิบสองชนิดในแกะเนี่ย
เออ เออสามสี่ประเภทนี่แหละมูจ้าเนาะเราจะเหมือนปลีสกูวางนี่นี่ มูจ้าก็ล่ามลุยจะเกินไหน
อ่าจะเล่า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 เอียเป็นสุดดีกัน
ตุกนี่ วัดดีสกุบิ๊กก็ยังป้าโทก็เกือนนี่ปูแตบเมื่อเกือนไปจัลลานี่โอ้ก็เรานี่ งับงับโหยก็การเรื่องป้าเมื่อยก็พักผ่อนเนี่ยก็แต่งตามใจตู้มวยอันก็ ฮึทุนี้แล้วสู้ติดตามนะงับบัดลักขึ้นเลขแปดแต่สู้
Ini mama teh ya ada bun.
มาเนี่ยก็ทับรถเนาะ
Oh. <laughs> Ma ma ya ada bun kau tak bro.
มาอย่าทำรูมดูกลางธรรมทานอื่นเรียงยากเนี่ย ก็เราตอกเป็นหลักอีกอีกอีกเอสวันก็ได้
<laughs> ทับเป็นเล็กเป็ดเลย
โต้มวยจูบล็อกเฮ้ยเสียแล้วนะทับ
ทับตึกเธอนึงวะ
พูดตะก้อนแต่เมื่อเราอยากจะจังเมื่อเรื่องไงผมเมื่อแนวที่แนวแห่แนวซอกแนวล่าเมื่อน่ะแต่ว่าทานรูมเนี่ย ตอกได้ป้าวันรวยห้าหน่วยรวยขึ้นนะโอ้สุดสมัตินะ น้องแต่ ก็น้องจรุหลักนี่นะ ว่าเพื่อปันประมาณเอ็ดมือมือสองมือนี่ก็มาเพื่อก็จะเรียนแนวที่ก็พูดมากโพดแน่อะไร
แต่ตื้อ
เออ
ได้
ก็จะแดงตื้มเนาะ
<laughs>
วัดก็ได้เออร้อยร้อยห้าโต้นี่ น้องน้องห้าโต้ น่าละมือก็ขอปกขอบใจแหละก่อนเอ้ยอาเมฆทานเสมอเลยนี่อ่าอยากเออใส่รูวิลเลย วัดก็ได้เออวันเมื่อไรจูรุงทองเบื้องหลังตาเราเลือก โยละก็ดูหลังที่ กายตะกางเด้อ
ติ้งเลย
โอ้
ด้วยพูดหลักน้องติ้งนะเราก็
โรจหาโตด้วยสิงเงี้ยสิงเงี้ยด้วย
หาดอกโอ้ย
โรยห้าตัวแต่เราเนี่ย
โต หาดอก
ห้าตัวนี่ผมเออของเทคนเคยปุ๊บเมื่อมวยมันคนเปรี้ยอีกเหรอว่าดิเดอายา กลองมัดหลักเราเราคนทึกทองที่ห้างหลักเลิกนี่ กายด้วยพูดน้องติ้งแล้วเพื่อนน้องตองเลยหลักเราเจ้าเจ้เลย จบแล้วมานี่นะ
ต่อ ต่อ
โอ้ยน้องมักนะ น้องมักมาจะนะเรามาอันเรื่อง อาเละ วันนี้เอื้อยเลยปะ
อืม
ป้าเอื้อยเนี่ยสนใจป้าผู้น้องสาวเลยเป็นไอ้เราเรามีผัวแต่เฮาเราบ่มีผัวให้จะได้นะเออว่าเรื่อง
เออพัดลมเรื่องเด้อ
มันว่าป้ามันเฮ็ดจะได้เออ
อันไหนพัดอันน่ะเราตะลอตะรอเรื่องก็อ่ะเรื่องตลกโอ้
อันน่ะ
เบิ่งเบิ่งแจ้งไปแจ้งอ่ะ
ม่วน เอ่อ
สนใจว่าป้าผัวเฮานะ
มาจีแยงก็ติดตามยังแต่ YouTube โหจีกูเนี่ยอันนั้นก็อาจารย์ลมเรื่องเด้อ
แจ้งไปได้ละ ผู้นั้นผู้นี้นี่ประธานบ้านได้ผู้นี้เลย
เบิ่ง
ประธาน
อันน่ะ
อาจารย์ลมเรื่องนะ
บ้านได้
มันนี่นะแย่งเว้นเออ
อันนี้นี่มาแต่ศูนย์กลางมันได้
แย่งเว้นรอที่ก็เปลี่ยกเราเอื้อยเอื้อยก็เปลี่ยเราแฮมป้าผู้นางอากเละสนใจ
มาตัดสิน อันนี้นี่แนวโฮมบ้าน
ก็ติดตามแย่งนะ
อันนั้น
โอ้ยมือกันนี่นะเลยเพื่อนดารงทองอ่ะ
อะไรนี่ ปรึกษา ที่ปรึกษา
เพื่อนเต้นดากระโปงรงทองโอ้
ผู้
อันน่ะกับมืออันน่ะแฮมนะนี่
รวบรวมข้อมูลเนาะ ข่าวเนี่ยรวบรวมข้อมูลให้นักข่าว
แฮมน่ะเต้นน่ะโปรงทองละกูมันกูนี่กูกูเมื่อเลยเต้นละเก็บอันน่ะกูงอเออปิกน้ำเยอะเนาะยุ่งไปอาฟริกอาเมื่อนี่
อืม
เนาะวันเตี้ยววันเตี้ยวปลอปิกคราวลุ่มน้ำตาเอ้ยเต้นนี่นายเราสู้เพื่อนมารงทองจะจัลเลยรงทองลื้ออย่างนี้นะ
สูงลงเลย เออเออ
เพื่อนเพื่อนรู้ยังอ้าโธ่ เออหลักกลายเราเหมือนเรายลเหมือนมักบิ้งเมื่อเราเราเมื่อปลาเนี่ยเราปลาคูลเนี่ยกำตีแฮมเออ
ซอกปลาเลยซอกปลา ซอกปลาตีเลย
น่าเรามันก็มุ้ยกลางแต่นายกปลาคูลมาจู้เฮงตีเปิ้กเราก็นัวเรามาเรียงมาเรียงสองปีเลย
ก็นัว
เออหลักสุดวกจะมาเอ้ยหันมันงอนกี้แหละนะเปิ้นติกเลยการโอ้แล้วเนี่ย สนใจ ซอกวิธียอยอตรึ เออตรึกูตรึแต่เมื่อเงาะคนอยู่กูตรึแต่เมื่อเงาะคนอยู่กูป้ายอตรนาจะสุดแหละ น่ายอยำยำเอ็ดเออจำนกเกี้ยวเงาะห้อยเนี่ย อารุมราชรุมยำวายนี่ตินนี่แย่งแต่ปืนกันแต่มันเป็นเสกุบเย็นโอ้ยลวงสวดมือโอ้ปะอามือแล้วเองเล่งนะก็ สมอดสมอดโอ้ยเปิดแย่งจับ
เอ๊ะเราขมันยังให้จัดจัด
เออจุ๊บเย็นโอ้เออของจับเรียนบานมือมันสิบปลายเส้นเออ
Terus kul tadi ni.
คือครูแก่เด้อแก่โอ้
Nah, ti.
เออน่าน่ะเรื่องครูแก่น่ะ
เรื่องลมลงจุบขึ้นไหนตรงนี้น่ะ
มันนี่ของแม่นางเลยป้าคูลอือกลุยมันเบ่งเนาะหอยหน้าเลยเราก็นวลเนาะ
เหมือนเด็ก
เรื่อง
นั่ง
จึ๊ก
เต้นเลอะฟังเลอะ
มันเป็นมาเป็นมาเจ้า อ๋อหลายคนมันข้ามคือนี่มือคนเนี่ยย่อให้เรา
แต่หมกบุญกูเฮ้ยทีนี้เลย
เออก็ยอซอกมา ยอซอกเครื่องมือเรื่องเลยมันคนจับให้วอกอย่างนี้เออมันเพชรนี่แหละ ย่อจับหม้อย่อแต่ละหน้านะ ไม่จุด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 ป้าเรียนอื้อได้ตัวนี้จับหม้อนี่แนมย่อแนมกาย น่ากูโคตรตะกี้โอ้ เกิดก็ต้องเย็ดบรรทุกกี้นะสมมติสมมติกายโอ้ยคนเต้นตัวนี้ คนย่างกายก็เรา ยุดบ่าแตงมือแล้วนี่ นะปัดไหน ตอกก็ที่เอากูพูดโอ้ย วันที่ แตงเราเรียงที่ไหนบ่แตงมืออยากดีอายพอดีเลยไม่เบื้องเองกระดานตัดแม็ก
ท่านแม็กโลดนะ
เออเราตักมวยน้องไม่เบื้องก็ จะเป็นกูกูดอายาเปื้อหมอเปื้อมือก็ไปจัลยูไป
เจียงหลักวอก
เออเชื่องเราให้ประกว้างหลักเวทอยากคือโตนี่มุยกึดปูนะ ยลยลโตกันนี่หลักจุดเยมันเรื่องไงเราคนเราคนก็เสียรถ เรียนนั่นนี่เวรกายป้าคุบแฮมเดกำปั้นตอก แทบากีนะ อ่ะอย่างนี้เนี่ยกูบอกเราจะเยอะกันนะตีเต็มแต่เฮ้ยอักคนวัดจ้องแล้วนะอะไรอย่างนี้นะ
นักสังรวมสังรวม
นั่นแหละ terus dah hoi aku nak cong แล้ว ตายกำปั้นตอกไปแฮมนั่นเด้เนาะ จากลาก็บอก
ท่านเทโฮเจตมาเออ
เออกันเรื่องพูดอยู่ที่บันเมื่อกันนั่นเรื่องรถไม่เบื้องอ่ะคุณจ้องแล้วนะอะไรอย่างนี้นะ
แทบที่เราเลย
น่าไงเราแฮมเดี๋ยวแฮมอักเละดู น่าก็อ่ะน่าสงสัยเราที่ต้องอ่ะคุลแกะที่บุกันเด็กเละนะ น่ะเรื่องไม่เบื้องวันนี้คือรถงับก็ที่น่าซาเลอะเรียมเนาะรถจ้องไปแล้วนี่กันนั่นรถมีเบื้องนะกันรถสองเบื้องแม่งจะเบื้องเละนี่นะเราอย่างนี้นะ
โดย
นี่รถ
ทางนี้
อืม